วัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ วันจันทร์นะครับ ก็ เดินทางไปทำงานเช่นเดิม นะครับ สำหรับเช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศดีมากครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ด นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหม เมื่อวานผมเจอ น่าจะแถวๆนี้แหละครับ นี่ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดินปกไอ ใบไม้ปกไว้เหมือนเดิม นี่ครับ แต่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ ครับ โอเคเดี๋ยวปกไว้อีกประมาณสัก เที่ยงบ่ายๆเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าเห็ดพวกนี้มันโตเร็วนะครับ แต่ถ้าเราช้าแม้แต่ก้าวเดียวนี่ เสร็จชาวบ้านแน่นอน เสร็จชาวบ้าน <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศชีวิต วิถี นะครับ อยู่ในป่า ก็ไม่อดตายนะครับ ก็หากิน นะครับ พืชผักต่างๆนะครับ แต่พวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่กระรอก อะไรมีอยู่ นะครับ แต่นี่เราจะไม่ กินเราจะอนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ แต่ถ้าเป็นพวกอัน <laughs> แมลงป่องอะไรพวกนี้ แมงป่อง ครับ แมงจีนูนอะไรพวกนี้ นะครับ เราก็ ออกไปล่า มากินนะครับ บรรยากาศเช้านี้ นี่ครับ ปกติเวลาชาวบ้านเขาขับรถมาเนี่ย เขาก็จะมาจอด บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเขียนป้ายไว้นะครับ ว่าห้ามนำรถมาจอด แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาด โอเคนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ มาทักทายเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ งานเยอะมาก ครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ